สวัสดีครับทุกท่านนะ
อร่อยมากเลยนะแล้วก็เนี่ยมัน
ฮะกินข้าวมาอร่อยมากเลยบอก
โอ้พ่อมาเลย
ฮะพ่อมาพอดีเฮ้ยพ่อมา
อ้าว อ๋อขึ้นนู่น
ใช่ขึ้นนี่ไม่ได้ คุณพ่อมาทุกท่าน
โอ้โห
กลายเป็นคลิปคุณพ่อมาเฉยเลย
ดูดูดูน้องหมาดูน้องหมา
นั่นน่ะสิเราไปตามไปถามไหม
ไปถามป่ะ โอเค ไปป่ะ
ไปไปก็ไป
งัดแล้วนั่นแหละ
<laughs> ว่าจะ
เนี่ยเอาพ่อเป็นอาหารเราแล้วน่ะ
เอาพ่อก่อนนะตอนนั้น <laughs> เดี๋ยวไปดูพ่อก่อน
อ๋อเขาได้ถุงอะไรมาไหม
คุณพ่อหายไปไหนมาตั้งหลายวันโอ้เราได้น้องหาย
ใช่
เออใช่เรานี่แหละหาย
พ่อควรพูดคำนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโอ้โหคิวมาทีเดียวเลยรถ อือหือไหม้หรือเปล่ารถนี่ ไม่มันคิวยังเลย
อืม
มันแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
มันแบบนี้อยู่แล้วครับขี่มาไกล
โอ้
สวัสดีครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา เลิกงานแล้วบอกรถยังไง
พักเที่ยงครับ
อ๋อพักเที่ยง
ครับ
โอ้ครับผม โอ้โอ้ดีใจ ตกใจหมดเลย
เดี๋ยวผมจะกลับไปทำงานอีก
เอามากินข้าวบ่
มามายังนี่
มาแต่กินข้าวผมเข้ามา ผมเข้ามาเพิ่งกับว่าทีมงานมาทำงานอยู่
อ๋อมาจอบดูเรา
มาดูครับ
คุณพ่อมาดูเรา
ใช่
เออเออเออรู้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 พอพอ เออเขาร่มไหม <laughs> ยืนตากแดดอยู่ เขาร่มไหมเรา นี่เอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว เออ คุยอะไรไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้
เอาเนี่ยพอยังไม่ได้มาเลยครับ
เออเอาไม่รู้อะไรเป็นอะไร
เดี๋ยว
พอแล้วพอแล้ว พอพอมานะพอ มาอีก <laughs> ยังยัง
พอพอแล้วลูกพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วไอ้หนู
กลายเป็น กลายเป็นคลิปหมาเห่า
พื้น
อันนี้คลิปมาเฮาเฉย เป็นยังไงคุณพ่อ
ครับพื้นพื้นอยู่ที่เมื่อไหร่ครับ
คุณพ่อที่ซอยบ่
บอกครับผมถามครับ
อ๋อ <laughs> อันว่าจะเทพรุ่งนี้
โอ้
ครับ ว่าจะเทพื้นพรุ่งนี้ แต่คุณพ่อมีงานก็ไปทำงานได้หรือว่าจะอันนี้ก็แล้วแต่พ่อเลย
ครับถ้าผมว่าผม
เออ
จะมาเทช่วย
อ่าถ้าถ้าว่างก็มาถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรคุณพ่อทำงานคุณพ่อไป
ถ้าว่างก็มา
เนาะ
เฮ็ดเวียกรถเดี๋ยวสิขาดรายได้เจ้า
อืม
ครับ
บ่เป็นหยังดอก
แม่รักไปไหนคะเนี่ย
ไม่รู้เพราะว่าเขาขุดมันแซง
โอ
ไปขุดมัน้เนาะขุดมัน
ครับไปขุดมันไปแต่เช้า
ไปขุดมันแซง้
โอ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เทพื้นอัดน้ำพอแล้วเด้อไม่ต้องหดแล้วมัน เดี๋ยวมันสีแสะพอ
ครับ
พอดีแล้วล่ะน้ำนี่หดจากมือละสองสามมือแล้วเนาะ
สองสามมือเหรอครับ
เออดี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 เจ้า
รถตอนเช้าตอนแรก
ครับผมดีดีดี เดี๋ยวมื้ออื่นก็ชี ปูนน่าจะมาช่วงประมาณสัก
สิบ
เวลาเดิมเนาะเก้าสิบโมงเนาะ
สิบโมง
เหมือนที่เราเคยสั่งคิวแรกกันแหละ
เจ้าเดิมใช่ไหม
ซ้ำ ฮะ
เจ้าเดิมเหรอ
เจ้าเดิมเจ้าเดิม อันเจ้านี้เป็นปูนเขาดี
ฮะ
ปูนเขาไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่มันมันกวาดง่ายดี เออแล้ว
ปูนของร้านเด็ก
อันของหลุยหลุยกันค่ะครับ
ของลุยโอ้
แล้วอัน
ปูนของลุยดี
สามคิวเนาะพอเนาะ พออยู่ดอกเนาะสามคิว
นี่คุณพ่อทานข้าวยังคะเนี่ย
เออ
ทานแล้วครับ
อ๋อเลยมา
อันนี้ตั้งใจมาจอบดูเรา
เลยมาส่องดูพวกเราว้าวยังไม่จบ
โอ้ยังยัง เออเอา
ผมมาดูว่า มาทำงานไหมวันนี้
เอา
พูดปุ๊บ
ค่ะ
เอา
นี่แหละ
แล้วแล้ว กายกลับไปเฮ็ดงานบ่เด่นบัดนี้
กลับไปทำงานที่
อ๋อ
โอ้เอาเอากันไปกันมาเจาะเบิ่งซื่อๆเนาะ
มาจอบเบิ่ง
ครับมาจำ
เอายังยังยัง
ผมมากินกินก๋วยเตี๋ยวป้าคนแพงนะครับ
บ่
ครับ
เอา
อ๋อ
ร้านประจำ
เออ กะเฮ็ดอยู่หม้องที่แยกกันล่ะวะ
ครับมองสี่แยกนะร้านเซบี้นะครับ
อ๋อ
จะดีใจเกินเลยมาเนี่ย
ครับผมกลับไปทำงาน
ครับผมอ่ะ
ครับ
คุณพ่อมาส่องดูเรา เออ โอ้ยมันดีใจเกินมานี่ เออเอาไปด้วยซะ เอาไปทำงานด้วยไปซะเอาไปปิ้งกินอยู่หน้างานนั่น คุณพ่อมีการแอบมาจอบดูเราด้วยนะท่านผู้ชม เออ เยี่ยมเลย รถของคุณพ่อนี่ขิวดีเนาะ
เตรียมการอะไรไว้รอเนาะ
หอม
ไม่รู้น้ำมันเครื่องมันมีหรือเปล่ารถมันขิวแปลกๆ
เนี่ยใหญ่เลยว่าเออได้มา หรือเปล่าจะได้ต้อนรับเตรียมสายยุ่งสายยางไว้ให้
ใช่
เออ
พ่อเพื่อนก็ถามว่า
สายไฟเตรียมอะไรไว้
เทพื้นตอนไหนนะ
อ่า
แนนก็ได้บอกไปแล้วว่าเมื่อวานเพราะว่าเห็นพื้นเอ่อชุ่มๆเนาะพ่อเพื่อนบอกว่าเพื่อนรดน้ำรอ
อืม ใช่
เตรียมเทพื้นนะคะ
เยี่ยมเลยท่านผู้ชม คุณพ่อเอามาเนาะ เอออ่ะก็ เอาเลยไหม
เอาเลย
เอาเลยเนาะ
ได้
เดี๋ยวเอาในคลิปนี้ให้จบเลยเนาะ